ปลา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 น้ำคอนครับพี่น้องไม่โอ้
โอ้
ยสำเสาบ่ดิฮะ
ทำเสาบ่
คือหาอ่อนเดี๋ยววะ
คักแค่วะ
โอ้ยลุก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 คนนะ
โอ้
โอ้ยหนู
โอ้โหโอ้ย
เอาเอาเร็ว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 
มีการมีนั่น โอ้ยโบลกละ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
โอ้กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายห้องบ่าวดมลูกดกครับ
ปลาตาย โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับวันนี้ครับ มาหาปลาน้ำคอนอยู่ สะหัวนาขายบังไฟครับพี่น้องมื้อนี้
ฮะ
เฮ้ย ป่ามันป่าท่วมพื้นไหมครับพี่น้อง ป่าท่วมพื้นไหมแล้วครับโอ้ย
โอ้โห
มันต่ำได้นะญาติต่ำดิ
เนี่ย
ระวังมันต่ำดิ
เนี่ยเนี่ย มาดิ
ต่ำดิต่ำดิต่ำดิ
โอ
โอ้้ สิเหลือสิเหลือสิเหลือ ได้อยู่บ่
ทำของพระเจ้า
โอ้ มีได้ปลาเย็นบ่นะ
เออ
ปลาเย็นมีอะไรบ่
ไปเยี่ยนทีนี้มัน มันรุดบนโลกกิโบ
ปลาดุกบ่
อืม
แน่เฮาว่าแล้วว่ะ
ก็อยู่
บัวลึกครับพี่น้อง บัวลึกแต่เก้าก็เป็น เหล้ามะเบนอาครับแถวนี้
โอ้
โอ้ยโอ้ย สำเสาบ่ดิฮะ
ทำเสาบ่
โอ้ยโอ้ยสำเสาบ่ดิฮะ
ทำเสาบ่
คือหาอ่อนเดี๋ยววะ
คักแค่วะ
โอ้ยลุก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 คนนะ
โอ้
โอ้ยหนูโอ้
โอ้โหพลาดพลาด โอ้
โอ้เอาเลือดได้นี่
ได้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  อืมมาเลยเลยเนี่ย
นะว่าถ้าเอ็ดการบ้านได้นี่คืนนี้
อืม
สงสัยเอ็ดการบ้านการบ้านได้นี่เป็นอันนี้
ต้องว่านะตอนนั้นน่ะนะตึงนั่นนั่นนั่น
พูดตัวหนึ่งหวย
เหรอ
พูด
หน้าเจ้าละนี่ดอนมือนี่ละดอนมือเจ้างั้นน่ะ
นี่บ่
ตีก็แงะอยู่หันน่ะ
นะ
ทางเหนือ
นับอีกลูกคนนะ
โอ้
โอ้ยหนูโอ้
โอ้ โหพลาดพลาด โอ้
โอ้เอาเลยได้การส่งฮอดมองฮอดบอนครับพี่น้อง
ได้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 
ฮอดจะกายมองหมดแล้วครับ กายมอง ส่งฮอดมองฮอดบอนครับพี่น้อง โอ้ได้หลายตัวนี่แม่ ได้หลายอยู่ครับพอได้ พอได้กล้วยอยู่ครับพี่น้อง
เอาเลย
ได้เมนูลาบปลานิ่นครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยปลานิ่น หัวหน้าญาติเพิ่นว่าแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ เมื่อไรโคทาหัวหน้านิสาจักละมามีมาครับพี่น้อง
ต้มส้มเสือ ไอ
หมดส้มบ่
เอ่อมดส้ม
ขอดเก็ดครับพี่น้องขอดเก็ดปลานิ่นครับพี่น้องตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ซ้ำนี่พอดีแซ่บครับพี่น้อง
บะหมี่แซ่บเนื้ออ่อนหวาน
หัวหน้าญาติว่าพอดีแซ่บครับพี่น้อง
ดุมีแข็ง เนื้ออ่อนหวาน
ผู้เฒ่าเฒ่าแล้วก็ต้องหาเอ็ดแนวอยู่แนวกินที่กินง่ายครับพี่น้อง เฮียงคือขี้ดินแนวนา
เหรอ เขาเขาซอกเก็ตซื้อ
คือขี้ดินนั่งเวิร์ด
เขาซอกเก็ตซื้อเขายังล้างอยู่ ล้างเสลียได้เลย ยิ่งหนูก็ผิด
นั่นแล้วจังหมาน
ไม่ว่าอย่างนั้นหรอก กูนี่ละ
น้องหัวหน้าญาติกำลังเอาเนื้อออกครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเนื้อออกแล้วก็ก้อยเสือหมดส้มครับพี่น้องก้อยใส่มดแดงครับ
ลองหนังแกพร้อมแม่ก็
ครับทักทายสบายดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
ลองหนังพร้อมแม่
เออก็ลองหนังแล้วคนเมีย
ฟ้ามัน ฟ้ามันหาที่ได้ดี ลอกนางปางเป็นเนาะ
โอ้ยพอเปลี่ยนอยู่เลย ฤาษีน้อยแล้วพายอย่างตู้ ครับลานเคยเป็นห้า คือไปส่งเลยไปตะวันลำเขาบอก
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อนั้นน่ะ
ปึ๊บนะ
เห็นว่า เขาเอิ้นในน้ำเนาะ เจ้าก็เชิญน้องมาน้อยมาวัน
ยังฝืนกับพุ่มเจอแล้วตัวเองนะเนาะ
เจอของพ่อใหญ่ยังวะ
เยอะของพ่อใหญ่เยอะของอาย
เอาปลาดินมาแล้วก็แล่เนื้อครับขอดเกล็ดแล้วก็แล่เนื้อเอาแต่เนื้อแล้วก็มาฟักก้อยครับพี่น้อง
ครับ
มาจอยจุ
ก้อยผงก้อยผง
ปล่อยสมต้ม
ใส่มดแดง
ไปเห็นแล้วครับ ไปเบิ่งไว้ล่ะ
เบิ่งละบ่ ได้ได้ไข่บ่
ใช่
เขาไปญาติแล้วก็เลี้ยว
เจอเจอ
ฟักแล้วครับพี่น้องฟักแล้ว
แม่นบ่ไม่แม่นนั่นผู้เจ้าบ่ญาติเขา บ้ากูเป็นผู้เอียดกูว่านเขาอันนี้ตาเขาฤาษีน้อยเขามันนี่ละเอียดเนาะ
วันนี้ก็ลาบป่ากับทีมงาน
ย่าว่าไว้เปล่า
อีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้อง และกะ อยู่กับทีมงาน เวทีลุงจานครับลุงจาน ลุงจานร้อย คำว่ามิวสิกครับวันนี้ เป็นกะมาแต่ไปตั้งเวทีมาครับมาแวะเอ็ดลาบป่าสุกินก้อยป่าสุกินสะก้อนครับ โดยหัวหน้านิสาครับพี่น้อง และกะหัวหน้าญาติและกะอยู่กับหัวหน้าสวสวัสดิ์รถไถใหญ่และกะหัวหน้าใหญ่ครับพี่น้อง หัวหน้าใหญ่
ใหญ่เป็นผู้ขึ้นความ
มันน่ะปั๊มไปทางเรือทางเรือ
มาเอาห้างมดแดงครับพี่น้องสื่อ กอยปลานิ่นครับโดยหัวหน้านิสาและกะหัวหน้าใหญ่ครับพี่น้อง หัวหน้าใหญ่เพิ่น โอ้ กูจะโหเดี๋ยวได้หัวหน้า
เสื้อดักวงไว้แล้วก็เขาล
โอ้ไข่หลายไข่หลายครับนี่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 สดสดเลยครับพี่น้องโอ้ยรูปลงเลยอยู่ขอบมันนะ ไปเบิ้ลละ นี่จะกินของแซ่บต้องเสี่ยงไพ่ครับพี่น้องต้องเฮอมันครบในจักน้อยครับ ของแซ่บอยู่สูงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยได้การ
จำสะเถิดเนาะ ปัน
จี้หนังควายครับพี่น้องหนังควายก็แต่เมื่องานหมดแล้วครับยังเหลืออยู่ เหี่ยวมีดีครับพี่น้อง ต้องใช้ระยะเวลาหึงครับในการกิน พุละโคบปีไว้แล้วครับพี่น้อง จังละเมิด
มันได้หลาย มันได้หลายมันเลยนานเบิด
มันหลายครับพี่น้อง มียอมรับดอกครับ เท่าแต่แขวเอวยังดีครับพี่น้อง ทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ โอ้ยจีหนังไฟลุกสะลึสะลึครับพี่น้อง ทางหัวหน้าสสวัสดิ์รถไถใหญ่ก็กำลังทำการล้างเล็บครับพี่น้อง <laughs> ล้างเล็บโดยมดส้มครับพี่น้องคั้นไปคั้นมาเล็บหาวกับไส้อยู่ครับพี่น้อง
หาเรื่องหาวขนาด
สังเกตไม่ได้มีเสือผม
ย่าปันนี่โว้ยหาวคัน
เออ หาวกับไส้แล้วครับ
นี่ถ้าได้ปันเอ้ยทั้งแร่ทั้งดำ
เอาเสือใส่ใส่มดแดงมาแล้วก็ปั้นครับพี่น้องปั้นให้น้ำมันออกเนาะ ปั้นให้น้ำมันออกแล้วก็
ขั้นให้น้ำแตกเดี๋ยวก่อน
น้ำมันนี่เอาไปเฮ็ดน้ำซุปเนาะ แซ่บๆครับพี่น้อง
น้ำแตกก่อน
ขั้นให้น้ำแตกก่อน
มันยังแซ่บ
มันจะแซ่บ
เอาอันนี้ยา
มาแล้วบ่ นางกูเบิดเด้
มาก็ได้
หัวนี้กำลังทุบครับพี่น้องกำลังทุบโอ้ทุบ
นี่ก็มีเรื่องแล้วเราทำข่าวมาเลย
ทุบหนังทุบหนังเข้มครับหนังหนังเข้มครับพี่น้อง
เจ้าเรียกว่าไม่
ทุบหนังเข้มครับ
ผมก็มาหาแต่พี่
เออ โฆษณานั้นจ้ะ
เดือนพฤษภาคมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสัปดาห์ที่สามเด้อครับเด้อพี่น้องบ่แมนว่าวันที่สามนะครับ
ลุงสร้างนี่
สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม
รับอาสาโค้งได้
ทีมงานอีสานบ้านกุดว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอเชิญมาเที่ยวงานวัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้านการโฆษณาบุญบั้งไฟอยู่นี่เว้าเรื่องลาบป่านี่ครับพี่น้อง โอ้ขันแล้วขันอีก
ปั่นแล้วปั่นอีก
ขันแล้วขันอีก
มันจะแล้วได้
มาคั่นจนน้ำแตกหมดแล้วเนาะ
เอ๊ะคือกำนมโพดโอ้ยว่ากระไร
ไม่ลูกอ่อนก็ยังคั่นมันอยากได้น้ำ
นั่น
กันขัน
ว้า
แล้วเห็นบ่คั่นบ่พอน้ำบ่ออกเด้ออึดน้ำ
กันขันมีแสบไป
เอาเว้ยพี่น้องเบิ่งเอา พูดนะเป็นผงอันเนี้ยอันเนี้ยครับพี่น้อง
ลูกของน้ำเธอสัก
มดแดงครับ
มันอะไรหรอ
ต้องใส่มดแดงนะครับพี่น้องครับ
พูดเด้น้ำอยู่ กระปุกแต่เธอกันไหนพวก
ไปเลยเป็นต้มมันหวานบ่
มีสม
ซี่โครงนี่กะ
ต้ม
ต้มส้มครับต้มต้มต้มน้ำซุปครับพี่น้อง ต้มน้ำซุปแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ทำทำการ
มันหาของ
ทำการ
รีบเถอะละแม่
หืม
เออมีครบ
ยกวันเจ้า
ก้อย
หมดส้มครบ
ยกวันยกวัน
ปลานิ่นครับพี่น้องโดยเชฟนิสาครับพี่น้องเชฟเจิน เชฟเจินทีมงานอีสานบ้านกุดว่า
เออ
กูท่านได้กินนั่น ก้อยอันปลานิ่นบ่
โอ้ยเอาลำไหล
คือเห็นแต่พัก
อ๋อมึงเมาแล้วสินะ
มันมีอันคนมันมีค่อยได้นอนมัน
ผมพี่
คืนนี้เกินเพื่อน
อ่ามึงไปตรงนี้กูไม่มีเลย
ใส่เครื่องปรุงครับพี่น้องปรุงก็มีข้าวคั่ว มีพริกคั่ว
พริกผง
พริกผงพริกโคครับพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชี
เออเขาก็โคแล้วคือหอมเลยวะ
หอมเบย ที่มึงรู้แซ่บหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นแต่แซ่บเนี่ยเห็นผมว่าของโคโค่
มันยังมันยัง
สมจะจอยหรือเปล่า
ยังมันยังจางอยู่นี่
ฮะ
บ่
มีส้มเลยนะ
ไม่ชมเอาอี
เอาไปคุซะอี
โอ้มันเนี่ยทรมานก็แล้ว
ว้าจะมีแมงเหี่ยวเลย
<laughs> คบตายก็แล้ว
โอ้หลอมเนี่ย
<laughs> มันอยู่
ไปซื้อเครื่องบ้านเราไปซื้อนั่นนั่นละแมน
อยู่สูบว่ากระเทิน
เอามะม่วงมากราบ
อืม
เอามะม่วงมาจักเสือ
เออมะม่วงก็ได้อยู่นะ
ปล่อยผง
บางแหน่มะม่วงมันเป็นดอกสด
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตลอดเด้
เอามะม่วงมาเสือเลย
เอาเรื่องกัน
มึงว่าหน่อยบ่ตัน
มาคิดรอกระซอยซื้อ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
นะ ครับครับครับ
ครับพี่น้องเป็นตะกินแล้วครับพี่น้องโอ้ยก้อยผงครับพี่น้อง
หลังโถหลัง
ก้อยผงปลานิลครับพี่น้องครับ เมนูเด็ดจาก ทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ
ว่าคือด้านเบิดแต่ว่า
มากินไปน้ำเดียวนะครับเด้อมากินน้ำเดียวนะครับเด้อ
ครบรายการเท่านั้น
เอ้ยท้าเสื้อเกลือกัน ไม่ได้เข้มเหมยน้ำป่ามันเสื้อได้มัน
อืม ไปหาอยู่ตลาดโง่ ไปฟักใส่เสือ
แซ่บพี่น้อง
ท้า ท้าซิมไหมดู
หืม
ซิมไหม
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ เต็มโบ้งเลยนี่ ก้อยผงมันนั่งแซ่บ
เต็มปากเต็มคอ้
โอ คือเป็นแต่แซ่บที่หัวหน้าใหญ่นี่
นี่ เรื่องที่น้ำแมงก้อยผงปลานิ่น
นาน แซ่บครับพี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆครับพี่น้องครับ
โอ้เวลาเพิ่นเอาจะเปลี่ยน แน่นอนแน่นอน
ก้อยผงปลานิลใส่มดแดงครับพี่น้องทีมงานอีสานบ้านกุดว่า ที่ขาดไม่ได้ครับที่ขาดไม่ได้ ลูกโดด ลูกโดดครับพี่น้อง
ลูกโดดบังคับอันนี้
มา ซอยน้อยๆจนหาอ้อหยะเลือกอ้อทิมหยะไปแล้วครับพี่น้อง
เลือกว่าทีมไม่ได้
ตักเป็นโดนตักเป็นโดน
น้ำมันแล้วบ่
เจอก็ได้
ฮะเชื่อแล้วมันต้มต้มแซ่บไปเลยน้ำคุณดูอยู่
ในเมนูปิ้งครับนำครับพี่น้องปิ้งปลานิ่นครับมื้อนี้
เหลือเหลือเหลือ
บักซอกมันเป็นตะเฮออยู่บักซอก
ปิ้งนำก้อยนำ ต้มนำครับพี่น้อง
บอลน้ำพอบอกโจแล้ว
มันเอามาจากตัวแปด
แก้ตัว
แปดตัวมันเลยเหรอเพราะมีได้แล้ว
เหลือ
เอามากับงามเดี๋ยวจะเจอ
พักครับ พักครับ
มา
สิบสองเดือนครับพี่น้อง สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี ปีกล้วยครับ
หนึ่งปีเลยนี่
คุยกับคุยนี่หองบ่เนี่ยวะ
กับ ลาบปลานิ่นครับพี่น้องก้อยปลานิ่น <coughs> แซ่บๆครับ อยู่เฮือนหัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถไง บังไฟลานครับพี่น้อง ต้มกระใส่บดแดงก้อยกระใส่บดแดงครับพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
เอ้ยมันแหละ บานนี้มันเลย มีจูดหลายแล้วอยากที่จะของ
<laughs> ย่านจะสมโพดล่ะครับพี่น้อง <laughs> ใส่หมดหังเลย
อุ้ยต้มหมดส้มเพิงในพี่น้องเบิ่งเด้อ
เบิดหัง
นี่
ใส่เบิดหังครับพี่น้อง
อืม
ต้มใส่เสื้อผสม
มดแดงมาทั้งหมู่บ้านเลยครับพี่น้องครับ มาทั้งหมู่บ้านมารวมอยู่ในหม้อดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
เชื่อเป็นระดับตัว
เพราะ
แซ่บๆครับพี่น้องอาย
ยันเจอ
เออนามาหาย
อายหึนทวนทวนครับพี่น้อง
อันนั้นก็เอาคู่มาเจอ
นี่ไม่ต้องเอาแบบมาบ่วง
สูตร
เอาไปปล่อย
ตัก
สูตรน้ำฮัลโหลทะลุดครับ
เออ
ส่งได้แห้งเถอะเด้
อยู่หน้าเมียเนี่ย
ผักกับกับปีกล้วยครับพี่น้องแล้วก็มะเขือ แล้วก็ ผักโบหัวหอมครับพี่น้อง
กินอยู่เบิดปี
ปีหกตกว่างกินครับพี่น้องทีมงานอีสานบ้านกุดว่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝะไว้เด้อออมหมอออมอกออมเจอแน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาท่ายผู้สาวเฮือเบื้องน้ำครับพี่น้องคลิปต่อไป
เอออยู่ โนบหรอวะ
ขี้ปลานิ่นกับเอ็ดเจียวจำครับ
โอ้เออ
นี่ละ
เบื้องพักกับครับพี่น้องพักกาดมะเขือครับพี่น้อง
เยี่ยเยี่ยเยี่ย เยี่ยเยี่ย
แซ่บๆปีกล้วย
มาได้เอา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 มีดมาเลย
มาครับพี่น้องมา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 
นี่นี่ มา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 
มากินข้าวครับทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเอาเข้าค่อยไหมเนี่ย
นี่ครับ ก้อย
จะไม่กินมีหายเลย
ปลานิ่นเซอร์
ป้าจันเจ้าหายเลยมีกินหรอ
มดแดงครับพี่น้อง ก้อยผงครับ
มันถ้าตื่นตีสี่ตีห้ามันนึงเขา
โอ้ครับครับพี่น้อง
อะ
มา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 กินข้าวครับทีมงาน บ่าวดมลูกดกครับ
มันนึ่งตีสี่ตีห้ามันมีกินของมันโอ
กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องครับโอ้
้
มากินหรอเผ็ดอ่ะ
ตักเอาเออมากินหรอ
ครับสำหรับคลิปนี้กับ
เพชร
หัวหน้าญาติ
ครับผมครับผม
หัวหน้านิสาหัวหน้าไง
ครับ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 
หัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถไงครับ
ครับครับ
ขอกล่าวคำว่า
ใหญ่เมิดใหญ่เมิด
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณ
ครับกิน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
กินข้าวเดียว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เห็นเบอร์เยอะ
เบิ่งเฮอจบคลิปครับพี่น้อง
กันมีหาเมียไงกะกันเยอะแซ่บมากินพี่เด้
หาเจ้าไหม หาเจ้าไม่หาไม่ไม่เอ็ดก้อนอยู่โซ่อี
อ
กินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าวด้วยกันเด้อครับพี่น้อง
เอาให้
อยู่เปียวอยู่
แซ่บๆครับวันนี้
เขานี่
เอาเถอะมา
เมนูริม ริมชายทุ่งครับพี่น้องครับ
กินข้าว
ได้กินกับทอดไข่มือ
เอาไม่ต้องให้หลังเกิดนี่นะ
บรรยากาศอีสานบ้านกุดว่าครับพี่น้องครับ
กระป๋อง
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจครับ
ลองมาเนี่ย
เจ้าแม่
ทะลุ แสนกว่าวิวแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณมาก